ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດ Subscribe ຂ້ອຍ ຫຼືກົດແຊໃຫ້ຂ້ອຍດ້ວຍ ເพื่อຈະພົບຄລິບໃໝ່ໆຕໍ່ໄປຂອງຂ້ອຍເນາະ. ເວົ້າພາສາລາວບໍ່ຄ່ອຍຂອບປານໃດ ເອີ ໄປສາມຂີດນັ້ນເນາະ ເຂົ້າໄປເລີຍ ຕາມລູກສອນທີ່ຂ້ອຍຂີດຫັ້ນເດີ້ ເພາະວ່າກໍອ່ານພາສາໄทยບໍ່ບໍ່ໄດ້ເດ້. ເຂົ້າໄປເລີຍ ການຕັ້ງຄ່າ ເຂົ້າໄປເລີຍ ເລື່ອນລົงມາ ການຮັກສາຄວາມປອດໄພ ເຂົ້າໄປຫັ້ນເລີຍ ແລ້ວກໍເລື່ອນລົงມາ ກໍການຕັ້ງຄ່າການຮັກສາຄວາມປອດໄພພິເສດເນາະ ເຂົ້າໄປນີ້ເລີຍ ເຂົ້າໄປເລີຍ ມັນຫາກມີເນາະ ການເຕືອນການເຂົ້າສູ່ລະບົບ ອ່ານເອົາເອງເດີ້. ທີ່ດີຂ້ອຍຂ້ອຍແນະນຳວ່າ ພວກເຈົ້າຫຼືທຸกคนต้องเปิดให้หมดเลยเด้อ สามอย่าง Facebook Messenger เอ่อ อีเมล เปิดให้หมดเลยเด้อ. การรักษาการแจ้งเตือน เข้าไป แตะเข้าไปเลย บันทึกเด้อ ต้องกดบันทึกเด้อ ເຮັດຄືກັນໝົດເນາະ. ท่านต้องรอเขาเอ่อ เขาส่งเอ่อข้อความมาทาง Messenger แล้วเนอะ เปิดหมดแล้วเขาเจ้าก็ส่งมาเลย เราก็เปิดให้หมดค่อยไปอ่านเนาะ. เขาว่าคุณได้รับการเปิดการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบ Facebook เราจะส่งข้อความเมื่อเมื่อมีการเข้าสู่ระบบของ Facebook ของคุณหรือเบราว์เซอร์ เขาจะส่งทางสองทางเลย ช่องทางเบราว์เซอร์หรือ Facebook แค่ไปเบิ่งที่อีเมล เข้าไปเลย หลายโพดเนาะ อีเมลหลายโพด เขาเจ้าก็ส่งมาเลยเด้อ คุณได้รับการเปิดการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบ ระบบจะส่งข้อความถึงคุณเมื่อมีคนเข้าถึงระบบของเราเนาะ ไปเบิ่งที่ Facebook มานี่ ถอยออกมาก่อน ออกไปหน้าเก่า ออกให้ออกให้ฮอดหน้าปกติเนาะ ออกจากหน้านี้ไป ติ๊กลูกศรออกไปเลย ເຫັນບໍ່ ທີ່ຂ້ອຍຂຽນ ເອີ ແລ້ວແຕະເຂົ້າໄປເບິ່ງເລີຍ ມັนจะกลับมาหน้าเก่า หน้าที่เรา เอ่อ เปิดเมื่อกี้เนาะ ເຮົາສາມາດເຮັດໄດ້ດ້ວຍຕົນເອງເນາະ ວິທີງ່າຍໆ ສາມາດເຮັດໄດ້.